ถืกบ่อยู่นี่ บ่ถืกบ่อยู่นี่ สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกคืนนี้สิพาพี่น้องมาเลาะยิงปลาพี่น้อง นี่อยู่หมายเขื่อนห้วยพุงนี่ล่ะ สิเลาะไปตามสันเขื่อนนี่พี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ ตามสันเขื่อนนี่เลยมันเถาะ นี่ ปัญหาเดียวคือ น้ำมันใส แล้วก็โขดหินพร้อม มันสิยิงยากแหน่หน่อย เพราะว่าน้ำมันใส มันกาปลาบ่ถืกว่ามันสิอยู่ตื้นอยู่เลิก มันเถาะ ไปลุ้นนำกันพี่น้องคืนนี้ ว่าสิได้หยังไปกินงายบ่ ไป มันบ่หันหน้าใส่วะ มันหันเบี่ยงใส่ เอ้ย มันบ่หันข้างใส่ เดี๋ยวเด้อ สิยิงจั่งใดวะ ถืกหินพร้อมแล้วนี่ คาหินพร้อมบาดนี้ บ่ถืกพร้อม ยิงยาก ยิงยาก น้ำเลิกเนี่ย น้ำเลิกหรือน้ำใส บ่ฮู้ว่าน้ำมันเลิกส่ำใดพร้อม ดอกเบี้ยวปะล่ะ ลูกดอกเบี้ยวปะล่ะ บ่เบี้ยวเว้ย ไปไปไป มันต้องมีฟุกจักโตแล้ววะ ไป ถืกบ่ ถืก ถืกอยู่ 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 มันบ่ถืก ปลานิล ปลานิลพี่น้อง เกาะแน่ เกาะแน่ เอา นี่ ปลานิล ปลานิล เกาะยังคักแน่แท้ ลงไปเอาดีกว่า เดี๋ยวหลุด ปักไม้แล้วบาดนี้พี่น้อง ดอกปักไม้เด้อ ปักไม้หรือปักเหล็ก หัวตู่เลยวะ มา มา คุ้มอยู่ดอก ในป่า ปลานิล ใส่งามอยู่เด้ ตัวซ้ำที่ผมดำยิงแหละนี่ อ๋อ มาเล่นอยู่แจนี่ตัวนี้ ใส่งามอยู่ ไป เดี๋ยวพาย่างเลาะต่อ โอ้ หินคักหินแน่เลยพี่น้อง คันบ่ถืกนี่คือก้อนหินเน้นๆ เลย ก้อนหินเน้นๆ ถืกอยู่ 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 แต่ว่าลูกดอกจะเป็นจั่งใด ถืกอยู่ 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 โอ้ย <laughs> ปลานิล ปลานิล โอ้ ไคอยู่ ไคอยู่ ลูกดอกบ่ทั่งหิน
ขี้แตก
หึ
ขี้แตก
ปลาบ่ขี้แตก มันคนขี้แตก โอ้ย ที่กินตาอีก เดี๋ยวขอปลดก่อนแป๊บนึง แทงกลับมาเก่านี่ละ ไปต่อ ไปต่อพี่น้อง คือเลียนไปเลยจั่งซั่นวะ โอ้ บ่ถืกอีก โอ้ ยิงยาก ยิงยากพี่น้อง ยิงยาก ยิงยาก กายาก กายาก กายากขนาดเด้ มันมี โอ้ มีหินพร้อมได้อยู่ข้างล่าง <laughs> ตำแต่หิน ลูกดอกงอพุ้นล่ะ งอเปิดเปิ้นเมื่อ โอ้ย แล้ว แล้วแลงแล้วง่ายบ่น้อ ไปไป <laughs> เอ้ย บ่เข้าท่าแล้วเด้บาดนี้ แม่นคนบ่หมานหรือปืนบ่หมานบ่ฮู้ <laughs> แต่ที่แน่ๆ พลาดหลายแล้วพี่น้อง <laughs> ปลานิล ปลานิลพี่น้อง ปลานิลไซส์เก่า ใส่ต้มส้มตัวนี้ โอ้ เกือบบ่ถืก เผื่อหลายโพด เผื่อหลายโพด เกือบออก
ขี้แตก
โอ้ ขี้แตก ไป ไปต่อพี่น้อง ไป ปลาบู ปลาบูพี่น้อง ปลาบู โอ้ย ถืกบ่อยู่นี่ บ่ถืกบ่อยู่นี่ โอ้ บ่ถืกบ่นี่แม่ โอ้ บ่ถืกบ่นี่แม่พี่น้อง ปลาบูตัวบักใหญ่เบิ่งแหน่ มันถืกกันแหละ แต่ว่ามันยังบ่ปักจั่งใดบุนี่ เพราะว่ามันดิ้นสะเดิดเลยเมื่อกี้นี่ มันสะเดิดตายเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ย อยู่จ่อๆ นึงวะนี่แม่ งึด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 เด้อ ผมว่าปืนบ่หมานแล้วแบบนี้ ปืนหรือคนล่ะบ่หมาน โอ้ เสียดาย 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 โอ้ย ปลาบูตัวบ่น้อยจักเม็ดเด้อพี่น้อง ตัวส่ำแขนนี่ โอ้ มือมันบ่หมานอีหลีตัวนี้ ไป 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 มันถืกแล้วพี่น้อง ถืกแล้วนี่ ใส่สวยๆ ใส่สวยๆ ใส่สวยๆ
โดนขี้กะ
ถืกท้องอีกแล้วบ่ โอ้ย ขี้แตกอีกแล้ววะ ใส่ต้มส้ม ใส่นี่ โอ้ย ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ มีปลาบูกับปลานิลว่ะพี่น้อง นี่ปลาบู โอ้ มันต้องใส่ปืนแบบว่าปืนสมวกเนาะ ปืนสมวกแบบจึ๊กเลยเนาะ เบื่อ
เอาปลาบู
ปลาบูบ่ ปลาบูกับปลาบู เอา ถืกบ่เด้อ โอ้ ไปซ้ำ บ่มีทางเลือก บ่มีทางเลือก ต้องเป็นปลานิล ใส่ซ้ำนี่ล่ะ เอาเจ้า ตื่มกันไป เพราะว่าตอนนี้มันสิเบิดเวลาแล้วมันดอกพี่น้อง หมาก็หอนแล้ว เบิดเวลาเลาะแล้ว จะต้องกลับบ้านแล้ว วันเถาะ โอ้ บ่หมานปานใดพี่น้อง นี่ได้ปลานิล ได้ปลานิลสามสี่ตัว แต่ว่าก็แล้วง่ายอยู่เด้ นี่ แล้วง่ายอยู่ มันติดนั่นล่ะ ติดเวลาเขาเจ้านั่นล่ะ ก็เลยต้องฟ้าวเข้าบ้านก่อน มันเบิดเวลาแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ให้สถานการณ์ปกติก่อน แล้วจั่งสิเตรียมปืนฉมวกมาพร้อมยิงระยะประมาณนี้เนาะ มันเถาะ เพราะว่ามันจ๋ายากแหม ถ้ามันอยู่น้ำตื้นๆ จั่งซี้ได้กินอยู่ แต่ว่าถ้ามันอยู่น้ำเลิกๆ อะ มันจ๋าบ่ถืก ปลานิลก็ไซส์ประมาณนี้ล่ะ ไซส์ประมาณนี้ ไซส์ 3 นิ้ว 4 นิ้ว พอได้ยิงอยู่เด้ รอยามคืน ไปพี่น้อง คืนนี้แล้วง่ายอยู่ดอก ส่ำนี้ก็ได้ เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่ <laughs> มันมาในสถานการณ์บ่ปกติ แต่ว่าเฮาก็ต้องหาอยากหากินคือเก่าเนาะ เฮ็ดเพื่อปากเพื่อท้อง ไป หานอนพี่น้อง